มงคล อุทก เพลงพิณแห่งพนมไพร บนเสียงแหบโหยหา พนมไพร ที่นั่นคือเสียงพิณและความเป็นอีสานที่คืออีสาน ชื่อสกุลหมายถึงน้ำ เหมือนจะเกลื่อนประชดในความแล้งกันดารของแผ่นดิน ฟ้าสีแห้ง ดินสีโหย แล้วอะไรล่ะที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขสบาย ไม่มี พนมไพรร้อยเอ็ดและมงคล อุทก คือความสัมพันธ์ในฐานะภูมิลำเนาเกิด นักเดินทางผู้อาภัพคนหนึ่งมีความผูกพันกับที่นั่นโดยสายเลือด ก่อนจะผันตัวเองเข้าสู่โคราชและการเป็นนักศึกษาแผนกศิลป์ณวิทยาลัยเทคนิคที่นั่น ทำงานเถื่อนในลักษณะของการต่อสู้ที่ร่วมด้วยผองเพื่อน แต่ไม่ได้ขึ้นต่อองค์กรใดในช่วงสมัยก่อนเดือนตุลาคม ปี 16 งานเคลื่อนไหวที่ทำเป็นกลุ่ม การนอนในตึกเรียนอย่างคนอดอยาก แจกใบปลิวเชิญผู้รู้มาอภิปราย สลับกับชีวิตที่ต้องเผชิญ และรสชาติของความทุกข์ยาก ซึ่งแทบจะไม่อนาทรเลยสำหรับในช่วงวัยนั้น นั่นคือการเริ่มต้นก่อนมาเป็นมงคล อุทก ดังที่ใครๆรู้จักกัน มาเล่นดนตรีกันเล่นๆบนตึกเรียน เล่นกับอืดทองกรานนี่แหละ รู้จักกับอืดตั้งแต่เข้าเรียน ที่จริงเป็นคนละรุ่นกับอืด แก่กว่าแต่มาเรียนทีหลัง เรียนมศ4 5 ไม่ได้เรื่อง ก็มาเรียนเกษตร อืดนะ เกษตรไม่ได้เรื่องค่อยมาเรียนศิลปกรรม มาพบกันเป็นเพื่อนฝูง อืดเล่นกีตาร์ หว่อง วงเล็บคำแทนตัวเองในบางครั้ง ก็เล่นกีตาร์ แล้วก็มีเพื่อนๆเล่นด้วยกัน เขาเรียกพวกเราว่าบังคลาเทศ พวกอดอยากนั่นแหละ ช่วงนั้นบังคลาเทศมีอดข้าวอดน้ำ เราสนใจกัน ทีนี้ตอนอยู่วิทยาลัยก็จับปลาในวิทยาลัยกิน คิดดูซื้อผักในรั้ววิทยาลัยกิน แปลงหนึ่ง5 บาท พวกหุ่นที่เอามาให้เด็กรุ่นน้องเขียนนี่ต้องกินได้ พวกผลไม้เราก็เอามากิน กลุ่มใหญ่อยู่นะ เป็นพวกที่ดูอดอยาก เขาเลยเรียกกลุ่มอดอยาก ที่มาของบังคลาเทศแบนด์มีแปลกๆเช่นนั้นเอง ตอนนั้นเล่นกีตาร์อย่างเดียว ตอนหลังที่มันมาเป็นบังคลาเทศแบนด์จริงๆ ก็นั่นมันมีไอ้บังจริงๆมาอยู่ด้วย บังนี่มันชื่อไอ้บัง คงแขกอยู่หน้าตาเป็นแขก เขาเรียกบังบัง มันเล่นกีตาร์เป็นแขกเลยตอนนั้น ก็หลงไหลพวกดนตรีเหล่านี้อยู่ พวกกีตาร์นี่แหละ อืดลีดเป็นไฟเลย ตอนนั้นแจมกันมีไอ้บังนี่แล้ว หว่องเล่นเป็นพื้น เล่นกันทั้งคืนไม่จบ แล้วมานั่งทำเทปกะจะส่งขายด้วย เคยเอามาธรรมศาสตร์ ส่งให้หมูพงเทพด้วย ทำเทปคาสเซ็ตอัดกันในห้องมืดเป็นห้องอาจารย์ มีเสียงหยดน้ำ ตั้งชื่อว่าเพลงอุตสาหกรรม มีแต่เสียงดนตรีอย่างเดียว เพลงขอฝน มีไม้กระดานเขย่าเป็นเสียงฟ้าร้อง ต่อไปก็เป็นเพลงม้า มีกะโหลกม้ามาตั้งเคาะเล่น เมากัญชาด้วยตอนนั้น เรียนหนังสือด้วย เขียนรูปกลางคืนด้วย ดึกๆก็อัดดนตรี อยู่กันแบบนี้จนดึก เป็นศิลปินนอนบนตึก เขาไล่ลงเอากุญแจมาใส่ เราก็ยังมีทางเปิดเข้าไปนอนได้ กลับบ้านก็ไม่ค่อยได้กลับ กลับก็โบกรถกลับ บางทีก็นอนบ้านหมู เขามีบ้านอยู่โคราช บางทีเขาก็มาอยู่ด้วย หว่องเรียนจบซี นี่มาจบตอนเป็นคาราวานแล้ว กลับไปสอบวิชาเดียว ภาษาอังกฤษ ทุกอย่างและความเป็นนักดนตรีมาเริ่มต้นกันที่คาราวาน ผู้ชาย4คน พบกัน การชักชวน ไมตรี และกระแสแห่งความมุ่งมั่น ทะยานให้ทุกสิ่งทุกอย่างคือพลัง โดยจุดมุ่งมั่นนั้นคือดนตรี ตอนนั้นมาตั้งคาราวานครั้งแรกก็บอก ถ้าเล่นดนตรีก็ไม่ต้องเรียน แดงก็ไม่ไปสอบ วีรศักดิ์กำลังเรียนอยู่ที่รามคำแหง อืดก็ไม่กลับไปเรียน มีหว่องเหลือวิชาเดียวก็กลับไปสอบก็จบ แต่ไม่ได้เอาใบอะไร ตอนนั้นหงาเรียกไป โทรไป แดงก็เรียกไป เอาอืดมาเล่น หว่องก็มาด้วย ตอนหลังหงาไปบ่อยๆ ไปแวะยโสธรก็มาแจมกัน เล่นเปิบข้าวอะไรนี่ โอ้โห ยาวเป็นชั่วโมง เล่นคนกับควายนี่ชอบกัน วงตอนนั้นก็เริ่มเล่นเพลงเพื่อชีวิตแล้ว ตั้งแต่หงามา สมัยที่หงากับแดงยังเป็นทอเสนและสัญจร ก็รู้จักกัน วันนั้นมีงานจีนแดงหรือวรรณกรรมอะไรนี่แหละ ที่หอใหญ่ หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เจอกันก็เลยไม่ได้กลับ กินเหล้าต่อ ก็เลยเล่นดนตรีด้วยกัน มารวมกันไหม เอาสิ ก็เลยรวมกัน เอาก็เอา แต่ไอ้บังไม่เอา บังต้องไปเรียนต่อช่างศิลป์ อืดไม่เรียนแล้ว ก็เลยเหลือสอง รวมกันนึกชื่อ เอาชื่ออะไรดี ชื่อคาราวานดีไหม ชื่อหนังสือเก่า หลังจากรวมกันแล้วก็ไปโคราชนั่นแหละ รวมกันไปซ้อม ซ้อมกันบนตึก แล้วลงไปเล่น ใช้ชื่อคาราวานครั้งแรกที่นั่น ที่วิทยาลัยโคราชนั่นแหละ หลังจากนั้นก็ไปตระเวนเล่น เล่นโคราช ไปบุรีรัมย์ ไปออกทีวีช่อง5ขอนแก่น3เพลง ได้เพลงละ500ขากลับแวะบ้านอืดหงาก็เขียนเพลงหมายเหตุจากหมู่บ้านจากลวดลายกีตาร์อืดนี่แหละไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปได้ง่ายๆในวิถีชีวิตของแต่ละคน ว่าจะมีการผ่านพบหรือการเล่นร่วมกันทำอะไรสักอย่างความกว้างใหญ่ไพศาลของโลกหรือหดแคบลงมาแค่ผืนแผ่นดินไทยในช่วงชีวิตที่เกิดมามีความหมายแน่นอนหรือว่าแต่ละคนต้องเป็นอย่างนั้นดำเนินเช่นนี้หรือจะได้รู้จักคนนั้นร่วมงานกันและก้าวขึ้นมาในสิ่งที่เป็นผลตอบสนองจากการร่วมกันความรู้สึกถึงการร่วมงานกันใหม่ๆความตั้งใจและจุดมุ่งหมายรวมทั้งยุคสมัยที่เป็นตัวผลักดันบางทีสิ่งเหล่านี้เราก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเป็นองค์ประกอบอันสำคัญที่ชี้นำหรือเสริมสร้างให้ใครผงาดอยู่บนเส้นทางสายยาวไกลนั้นได้ โอ้ย มีไฟกว่าทุกวันนี้มีกว่ามากรวมกันใหม่ๆไม่มีอะไรเลยออกจากตึกไม่มีอะไรผ้าห่มมอบรุ่นน้องต่อไปเสื้อผ้าก็เอามาตัวเดียว มาอยู่บ้านแดงที่พญาไท บ้านไม้สักด้วยนะมีมุ้งหลังเดียวเองใครมาก็นอนมุ้งนั้น มีกระปุกยาเส้นอยู่กระปุกหนึ่งนอนสูบสบายแดงไปหาข้าวหงาด้วยแหละเขามีเพื่อนที่กรุงเทพนี่บางทีพาไปกินให้เขาจ่ายให้เราก็กลับบางทีไปกินร้านที่เซ็นได้ชื่อเพื่อนเราไปกินเซ็นชื่อเพื่อนแล้วก็กลับ แต่ถ้าน้ำท่วมทางนี้ไปหาเราก็นั่งรอไปเขาก็ได้กินแล้วกลับมาไม่มีเราก็อดอดข้าวอดน้ำอยู่อดข้าวกับไอ้อืดนี่แหละมีไพ่สำรับหนึ่งเก่าๆเล่นไปเล่นมาเบื่อจะตาย บ้านที่อยู่นี่เป็นบ้านพ่อแดง บ้านเก่าเรือนพังๆโยกแล้วหลังใหญ่มากเลย หลังบ้านมีคอกม้าอยู่ตรงแฟลตดินแดงติดกับรั้วมหิดลเลยทำเลดีมากเป็นบ้านหลวงบ้านทหารอยู่ในดงทหารเลยตอนนี้คงรื้อสร้างแฟลตไปแล้วอยู่กันก็เล่นดนตรีแดงก็ไปยืมกีตาร์เขามาเคยถูกค้นบัตรทีหนึ่งตำรวจจอดหน้าจอดหลังหยุดค้นกีตาร์ใครนี่มันถามมีกี่สายยี่ห้ออะไรนึกว่าเราขโมยมายืมมา ตระเวนเล่นไปถึงใต้โน่นพิมพ์หนังสือเพลงเล่มหนึ่งตอนนั้นเล่นกันอยู่11เพลง มีสารแสงทอง เพลงจากที่หงากับแดงทำไว้พอมารวมกันก็ทำใหม่ต่อเติมบ้างเปลี่ยนริทึมบ้างแต่หว่องยังไม่ได้แต่งเพลง เอาพิณมาจากโคราชติดตัวเล่นด้วยตลอด ตีกลองด้วยเล่นพิณด้วย ความลำบากหรือก็แค่อดข้าวเพื่อนฝูงมากมายความหวังของคนก็ยังมีถ้ามีกำลังใจ โอ้ อดข้าวอยู่ อดอยู่นาน ภายใน4วันนี่บางทีก็จะได้กินบ้าง บางทีมื้อเย็น บางทีมื้อกลางวัน แดงเป็นคนไปหา ไปธรรมรังสีอะไรพวกนี้ บางทีก็ทำกินเองบ้าง บางทีก็ไปเซ็นกัน ชื่อธัญญา เพื่อนที่เซ็นข้าวได้ เราก็ไปเซ็นชื่อมัน รวมกันได้ประมาณ4เดือน ได้ออกแผ่นซิงเกิลเล็กๆออกมาในช่วงนั้น ก็เกิดวงกัมมาชน คุรุชน มีอิซึน วงนี้เล่นโฟกนะ แต่เนื้อหาไม่เหมือนกัน พวกเราเล่นเพราะช่วงนั้นมันมีแต่การเคลื่อนไหว ดนตรีเกิดขึ้นมาก็เพราะเรื่องนี้ เล่นตามงานพวกนี้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกก็สนองการเคลื่อนไหว เรารับงานมาเรื่อย ตั้งแต่ครั้งแรกได้เงินก็ที่ออกทีวีครั้งหนึ่ง มีอีกงานถูกจ้างให้เลิกเล่น เล่นที่พักพลังใหม่ เล่นไปได้3เพลง บอกพอแล้ว พักจะเปิดพัก มีงานเราก็ไปเล่น เราจะร้องเพลงหยุดก่อน เขาบอกให้หยุด ว่ามันไม่เหมาะสมกับบรรยากาศ มีงานเลี้ยงเชิญใครต่อใคร พวกนักวิชาการอะไรนี่เขากลัว เริ่มมาแต่งเพลงเองตอนเทปชุดที่2 อเมริกันอันตราย เพลงแรกก็ลุกขึ้นสู้ ให้แดงเป็นคนช่วย ดนตรีตอนนั้นมันแจมเล่นกัน แต่งเพลงก็ไม่มีหงาตอนนั้น แตกเป็นมะนาวผ่าซีกเลย หลังจากที่ออกซิงเกิลคนกับควาย ได้กีตาร์3ตัว แล้วก็ไปได้กีตาร์เพื่อนซื้อให้ เหมือนกับยืมกัน แต่ไม่ได้ใช้เขา ได้กีตาร์แล้วเข้าห้องอัด อัดคนกับควาย นกสีเหลือง ข้าวคอยฝน จิตภูมิศักดิ์ อัดเสร็จก็ไปโคราช หวังจะซ้อมเพลงกัน ไปซ้อมที่นั่น ไปทำเพลงกัน ก็แตกวงครั้งที่1 ตอนนั้นจะขยายวง มีเพื่อนมาเล่น แต่ไม่ได้เพิ่ม ผลสุดท้ายกลับมา4คน แตกเพราะเรื่องเพลง เพลงเช้าวันหนึ่ง หงาแต่ง เป็นเพลงผู้หญิงคนหนึ่ง แยกสอง หว่องกับหงา แดงกับอืด ปัญหาเรื่องเพลงหนึ่ง อีกเรื่องซ้อมกันไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ไปถึงก็โตเตะกัน นัดอะไรก็ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็งงว่าจะก้าวไปได้ยังไง ขณะที่เพลงก็มีแต่เหงาเหงาออกมา ขบวนก็เรียกร้องเพลงที่คึกคัก มีหนังสือเขียนแย่วิจารณ์ อธิปัตย์หรืออะไรนี่ เขาว่ามีเพลงที่แต่งในม็อบก็ได้ ทำไมเพลงสู้ไม่แต่ง ทำไมต้องไปหลบซ่อนอยู่ ทำไมเป็นอย่างนั้น หรือเขียนแย่ ที่จริงเราก็ต้องการอย่างนั้นนะ ไปอยู่ไร่เขียนเพลง ไม่นานหรอกแตกกัน รวมกันเพราะเทปยังไม่ได้อัด กลับมาเล่นด้วยกัน หลังจากนั้นเทปเสร็จ เงินก็ได้ ได้จากเทปขึ้นมา เงินได้จากเทปชุดที่1 ออกทัวร์นี่มันหลังจากเทปชุดที่2 ก็ยังตระเวนเล่นอยู่เรื่อยๆ ตามงานม็อบนักศึกษา งานกรรมกรไปเรื่อยๆ แล้วมาแตกครั้งที่สองนี่ทำให้เพลงคลี่คลายไปเยอะ แต่ครั้งที่สองหงาแยกไปคนเดียว ทำหนังทองปาน เพิ่งมีเมีย มีวิจารณ์เรื่องหงาช่วงนั้น เรื่องผู้หญิงเรื่องอะไร ทั้งกันเองทั้งวงนอกด้วย ข้างในก็มีประปราย เขาขอแยกตัวออกไป แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีแรงบีบ ออกไปหลายเดือนอยู่ ทางนี้ก็ไปฟอร์มวงที่โคราช ตอนนั้นซื้อกลองชุดแล้ว หามือกลองก็ไอชัชวาลปทุมวิทย์นี่แหละ แต่มันไม่ไปตี มันมัวแต่ไฮปาร์คอยู่ ช่วงนี้หมูก็เข้ามา หมูเขาอยากเล่นด้วย ก็เอา เขาเพิ่งเข้ามาจุดนี้ ไปโคราชนี่ตอนนั้น เราไม่อยากมีแฟนมันยุ่ง ก็มุกันนะ ก็ซ้อมกันอยู่สักเดือนสองเดือน หงาก็พาแฟนไปแนะนำ บอกว่านี่แฟนเรา เราก็ เอางั้นก็เอาสิ มาเล่นด้วยกัน มาซ้อมกันอีก รวมกันแล้วมันก็เร็วขึ้น เรื่องปกติเช่นนี้ของความเป็นศิลปินเกิดขึ้นได้เสมอ ความขัดแย้งบ้างในบางคราว บทเรียนซึ่งเพิ่มพูนประสบการณ์ ล้วนแล้วแต่เสริมความแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นแก่ผู้ไม่ยอมท้อถอยเสมอ ตอนหงาแยกไป แดงก็เขียนเพลงด้วยในตอนนั้น เราเขียนเพลง รวมกันสู้ ลุกขึ้นสู้ แล้วก็เอาเพลงอเมริกันอันตราย เขียนร่วมกัน อืดกับแดง ทำนองแจมกัน เพลงอะไรอีกนะ เพลงก้าวต่อไป อืดเขียนลำเพลิน หว่องเขียน ตอนนั้นมีเพลงพวกนี้เป็นพื้น ซ้อมกันอย่างแน่นเลย สแนร์ตีด้วย เพราะกลองยังไม่ได้ขาย มีขลุ่ย มีกลอง มีไวโอลิน หงามีเพลง มีเพิ่มหลายเพลง ตายสิบเกิดแสนพวกนี้ที่ซ้อมกันไว้แล้ว รวมกับที่มาเพิ่มก็ตก20กว่าเพลง ก็ตะเวนสิตอนนั้น คิดกันว่าจะลองดูว่าเราจะอยู่วงอาชีพได้ไหม ไม่อยากยุ่งแล้วกับนักศึกษา ไม่ใช่ไม่อยากยุ่ง แต่ว่าวงแบบนี้ คาราวาน เราอยากลองดูว่ามันสามารถหากินได้หรือเปล่า จะเอาเป้าดนตรีแล้วตอนนี้ ได้เพื่อนได้ฝูงมาปรึกษา สุรศรีผาธรรม ตอนนั้นสุรศรีเขาเป็นนักพากย์นักเดินสายหนังในอีสาน ติดต่อโรงหนังไป เขียนโปสเตอร์ไป เราก็เขียนโปสเตอร์กันเองที่โคราช เขียนแล้วก็ book โรงหนังไป ภายใน1เดือน จะตระเวนภายใน1เดือน เริ่มที่โคราชไปเรื่อย อำเภอไหนมีเพื่อน ก็เก็บสปอนเซอร์มา บางทีคนละ500 ได้ 2,000 นี่เราโอเคเล่น เปิดกลางแจ้งบ้าง ก็เช่ารถตู้ไปคันหนึ่ง ขับเอง เครื่องเสียงซื้อเอง ยืมเงินเข้ามาซื้อ ตระเวนอีสาน1เดือน เบี้ยเลี้ยงคนละ30 บาท ได้ผลคือ บางโรงก็ไม่มีคนดู บางโรงก็มี บางโรงก็ไม่ได้เล่น โดนฉีกโปสเตอร์ อะไรพวกนี้ มันดี ก็อยู่ไม่ได้ คือไม่ขาดทุนแต่ไม่กำไร ได้คนละ 30 บาทต่อวัน หัวเราะ นักดนตรี คนขับ นักร้อง อะไรก็ช่าง คนละ 30 บาททั้งนั้น เหลือค่อยมาว่ากัน หลังจากตะเวน1 เดือนกลับมา ประสบการณ์มันมาก เล่นก็คล่อง หลับตาเล่นได้เลย ตอนนั้นมีบองโก้ กลองชุดขายไป ขายเพื่อเอาบองโก้มา เอาฟลุตมาให้หมูตอนทำเทปชุดนี้ อเมริกันอันตราย มันก็เล่นคล่องแล้ว พอมาเข้าเครื่องซ้อมหน่อย ก็เข้าห้องอัดเลย ทำเทปเสร็จก็เข้ากรุงเทพ แต่หงายังติดหนังทองปานอยู่ ยังไม่เสร็จ ช่วงที่เข้ามา หงาก็เล่นบ้าง ไม่เล่นบ้าง เล่นงานกรรมกรโต้รุ่ง งาน 21 มีนา ช่วงนั้นนักศึกษาเขาเดินเรื่องกับอเมริกัน เทปชุดนี้ออกมาก็ได้ผล ขายได้อยู่ ละเอียดถี่ยิบ และเรียบเรียงเอาไว้เป็นอย่างดี มงคลอุทก เล่าเรื่องแต่หนหลัง ความเป็นไปในการเดินทางของพวกเขาพร้อมผองเพื่อน สิ่งที่เคยผ่านพบ ความเป็นคาราวาน และเรื่องราวของเขาเอง หลังจากอเมริกันอันตรายออกมา ช่วงนั้นกระแสทางการเมืองสูง ขับไล่ฐานทัพอเมริกาช่วงปี 18 สมัยคึกฤทธิ์ ออกไปเล่นต่างจังหวัดก็พบอะไรหลายอย่าง ที่จังหวัดเลย เขาไม่ให้เล่น อุดรก็เคย ไม่มีการลอบทำร้ายหรอก แต่มีคนก่อกวนบ้าง เขาไม่ให้เล่นบ้าง โรงหนังมาขอร้องบ้าง คือเอาตำรวจไปขู่ อย่างจังหวัดเลยนี่ เอาตำรวจไป2 คัน เอาไปขู่เจ้าของโรงหนังว่า ถ้าให้เล่น เขาเล่นเสร็จก็ไป แต่คุณอยู่นี่ เจ้าของโรงหนังเดือดร้อนแทน เราก็ไม่เล่น ก็ไปพักอยู่กับไร่เพื่อนที่ภูกระดึงฉลองปีใหม่กัน กลับมาตะเวนเล่น กลับมาเล่นที่กรุงเทพ เพราะไม่เล่นที่กรุงเทพนาน พอกลับมาเล่นที่ราม โอ้ย บรรยากาศดี งานแรกคนดูร้องคนกับควายเป็นหมู่อยู่ข้างเรา เราก็พยายามตั้งเครื่องให้มันเสร็จเร็วๆ มันมาก สุรศรีเป็นโฆษก ช่วงนั้นเล่นแน่น หลังจากอเมริกันอันตราย เราซ้อมกันอยู่ เช่าบ้านอยู่เองแล้วตอนนั้น งานมันเยอะ เงินจากเทปก็ได้ แต่หว่องก็ยังไม่เคยพกตังค์อยู่ดี ก็ไม่รู้เป็นอย่างไร ไม่เคยพกตังค์ คือไปกับเพื่อนตลอด ดูหนัง เอ้า เขาก็ตีตั๋ว ซื้อบุหรี่ เขาก็ซื้อมาให้สูบกัน ไม่ได้เก็บ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงิน ก็อยู่มาตั้งนานนี่ ตัวคนเดียว อยากซื้ออะไรก็เบิกเอา อยากซื้อหนังสือก็ไปร้านหนังสือ ร้านหนังสือก็วางเทปเรา อ้าว เขาว่าคุณเลือกเอาไปเลยนะ อยากได้เล่มไหน ไม่รู้ มันอยู่อย่างสบาย โดยที่ไม่ลำบาก ไม่ต้องมีตังค์ก็อยู่ได้ ตอนหลังพวกนักศึกษา ศูนย์นิสิตศึกษานี่เอง มีงานเข้ามา เอาเป็นว่าการเมืองโดยตรงเลยทีนี้ เช่ารถให้ เอารถมารับเรา เราไปทางนั้น เราเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหว เรื่อง 6 ตุลา นี่เขาก็เช่ารถตู้ให้คันหนึ่ง ให้ไปสายอีสาน 3 วัน การเมืองเต็มตัว ก่อน 6 ตุลา หลังจากอเมริกันอันตรายแล้ว ก็เป็นการเมืองเต็มตัว ก็ทำเพลงใหม่ พวกมารครองเมือง มรดก GI ฝนใหม่ หว่องเขียนหลายเพลง หงาเขียนอีหลดอดอยากอะไรนี่ มีหลายเพลง คือจะทำกันอีกชุดหนึ่ง ตั้งชื่อว่ามารครองเมือง ก็ไม่เชิงแอนตี้ เป็นเชิงความทุกข์ยากของคนอาชีพต่างๆ เช่น สามล้อ เพลงหาบเร่ ก็เอามาเล่น คนกับตะเกียง ที่ได้มาจากภาคใต้ก็เอามาเล่น พอดีเกิดเหตุการณ์ 6 ตุลา หลังจากที่ไปอีสานกำลังเล่นอยู่ที่ขอนแก่น ไม่ได้กลับด้วยซ้ำ ไป ไปก็ไป เข้าป่า ถึงบันทึกของประวัติศาสตร์ชีวิตแล้ว ป่าเขา ความร่มเย็น และการต่อสู้ การเดินทางไกลอย่างแท้จริงในต่างแดนที่ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอน เหนื่อยยาก ระโหย และความล้มเหลวของการต่อสู้ในป่า ตอนเข้าป่าครั้งแรกก็รู้สึกดี เคยผ่าน เคยขึ้นไปเล่น เข้าไปในป่าทางภาคใต้ ไปวันเดียวเล่นโต้รุ่ง ตอนนั้นคิดจะอยู่นู่นไม่อยากลงมา พอดีเพื่อนบอกว่าเรามีงานนี่หว่า ช่วงนั้นประภาสจารุเสถียรกลับมาก่อน 6 ตุลานิดหน่อย พอวันที่ 6 โอ้ย มันไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นจะหลบอยู่ในชนบทโดยใจตัวเอง หรือว่าข้ามไปลาว มันไม่รู้อยากไปอย่างนั้น คุยกับเพื่อนกับฝูงทุกคน ก่อนที่จะเข้ามาก็มีการคุยกันว่าจะเอาอย่างไร แดงเขารู้เรื่องอะไรต่ออะไรมาก เขารู้เรื่องสบายใจ ก็อยากเข้า ก็ดี ตอนออกจากป่ามาแล้ว กลับมาคิดว่าจะมาเล่นดนตรีน่ะ คือไม่รู้จะมาทำอะไร ออกมาจากจีนก็เล่นดนตรี คิดว่าจะได้เจอเพื่อน คิดว่าเพื่อนคงกลับมาหมดแล้ว มาถึง ยังไม่ได้กลับนี่หว่า ยังเหลือ เจอแดง โทรเลขไปหาแดง แดงก็มาเลย หมูก็อยู่ ตอนนั้นแดงมีลูกคนหนึ่งแล้ว เขาไปอยู่เหนือ คิดว่าจะได้เล่นดนตรีต่อก็ได้เล่นจริงๆ ทางบ้านเขาก็ถามว่ากลับมาแล้วทำอะไร ก็เล่นดนตรี พอดีมีจดหมายมาจากญี่ปุ่น เชิญสุรชัยไป สุรชัยก็อยู่ในป่า เอาวีรศักดิ์ วีรศักดิ์ก็ไม่เล่น ไปก็ไม่รู้อะไร ไปร้องอะไร ก็เอาหว่องนี่แหละ เอาพิณไปด้วย เราก็ไปอยู่ได้2 เดือนก็มีจดหมายมาแล้วบอกว่าเพื่อนกลับมาหมดแล้ว มีคอนเสิร์ตยูนิเซฟเดือนพฤษภาด้วย ไปเดือนกุมภา มีนา เมษา อยู่ที่ญี่ปุ่นกับวงซุยกิว ช่วยเขาแปลหนังสือของแดง ที่เขียนลงในโลกหนังสือตอนกลับมาจากป่าใหม่ๆ อธิบายที่แดงเขียน นอกจากนั้นก็เล่นดนตรี รับงานตอนไป คิดว่าจะไปเล่นคอนเสิร์ตเดี่ยว ทีนี้มีเวลาว่าง ไม่รู้จะไปไหน เพื่อนก็ยังไม่กลับ ก็ตระเวนไปกับซุยกิว เอาเพลงไปเล่น ซ้อมอัดเทปร่วมกัน เขากะจะให้มาขายเลี้ยงตัว พอมาแล้วไม่ขาย สนิททุกคนกับวงซุยกิว อยู่เดือนแรกก็แป๊บเดียว เพราะกินเหล้าทุกวัน ดูมันเร็ว เดือนที่2ก็เอา เริ่มไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน แต่ก็มีงานดนตรี พอเดือนที่3 โอ้ ชักอยากกลับแล้ว ยิ่งได้รับจดหมายยิ่งอยากกลับ อยากกลับมาเจอเพื่อน เลยตัดงานออก2งาน พอกลับมาถึง อ้าว ไม่มีหมู ไม่มีหมูได้ไหม เพื่อนคนหนึ่งจึงกลายเป็นศิลปินเดี่ยวไปโดยปริยาย กลับมาเป็นคาราวาน4คนอย่างเก่า คอนเสิร์ต for UNICEF และการกลับคืนสู่รัง เสียงพิณ หวูดโหยหา ทุ้มต่ำ จากกุลา แห้งโหย หลังยูนิเซฟครั้งที่1 ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เที่ยวหมด เที่ยวอย่างเดียว คือตั้งแต่ไปญี่ปุ่นนะ กินเหล้าทุกวัน กลับมาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ กินตลอด เที่ยวตลอด ได้เงินยูนิเซฟนี่ส่วนแบ่งก็เที่ยว หลังจากนั้นมีงานเล่น ได้เงินแล้วก็เที่ยว ไม่ได้อะไร เครื่องดนตรีก็ไม่ได้ซื้อ ก็นี่ใช้เงินเดือนละ500บาท 600บาท เก็บไว้ แต่เวลาไม่มีก็เบิกมาใช้ ก็หมดไม่ได้อะไร จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีอะไร พืชพันธุ์ที่สูบได้ ขณะที่ผมและแดงตกค้างอยู่แนวหลัง กลางวันมีหน้าที่ฆ่าหมู กลางคืนกินเหล้า รอการเดินทาง เราได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง เป็นจดหมายฉบับสุดท้าย ก่อนที่ผมจะข้ามชายแดนจากลาวไปสู่ประเทศจีน ในจดหมายมีใจความว่า พร้อมกับจดหมายฉบับนี้ เราได้ส่งพืชพันธุ์ที่สูบได้มาให้เพื่อนจำนวนหนึ่ง แล้วแต่เพื่อนจะพิจารณา ของมันไม่ค่อยดีหรอก แต่ใช้แทนกันได้ มันคือกัญชง ชาวบ้านเขาไม่สูบกันหรอก มีแต่พวกทหารเท่านั้น เอามาผสมยาเส้น มวนสูบกัน ก็เมาดีเหมือนกัน คิดถึง ลงชื่อพันตา นี่เป็นจดหมายจากเพื่อนถึงเพื่อนที่พิลึกในขบวนปฏิวัติ มันผ่านเมสังคมใหม่มาได้อย่างไร ของคาราวานในสถานการณ์สู้รบ แล้วผมกับแดงก็สูบมันอย่างสมใจ และเผื่อแผ่สหายอื่นบ้าง ก่อนที่จะแยกย้ายกันเดินทาง มงคล อุทก